วันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านขวามือของทางดรจิ๊บของเรานะคะ คือพี่รัฐนะคะ คุณสุรีรัตน์ชนะมาค่ะ
ลงไปเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนแผน และประการที่สามสำคัญมากก็คือการนำผลงานนั้นไปขับเคลื่อนให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะเราก็
ระบบววนดีกว่านี้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังจากหัวเรือใหญ่ของสกสวของเราในวันนี้นะ
เป็นการทำความรู้จักกับระบบวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมตัวระบบใหม่นะคะที่จริงๆเกิดขึ้นตั้งแต่ทำอะไรไปบ้างนะคะส่วนผลงานเป็นอย่างไรเนี่ยเนื่องจากเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะผลงานมีเยอะเลยอันนี้อาจจะต้องจัดเป็นซีรีส์ต่อไปนะคะซึ่งประเทศไทยดูเหมือนที่ผ่านมาเราอาจจะเข้าใจว่าประเทศไทยล้าหลังในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าจากเวลามันเอาไปใช้เนี่ยค่ะมันเป็นการลงทุนในแง่ที่ว่าพอมันใช้เนี่ยประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่แบบกินข้าวเราไปเอาสต็อกความรู้โชคดีที่ประเทศไทยมีการลงทุนเรื่องนี้มาในระดับหนึ่งนะคะแม้ว่าคนในเรื่องของโควิดเนี่ยได้ในช่วงวิกฤตนะคะจริงส่วนหนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่ได้อวยกันเองนะคะแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือว่า ชุดความรู้วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะคะในภาพนี้มองได้สองมิตินะคะทางแกนนอนเนี่ยก็คือว่าดูสัดส่วนการลงทุนต่อ จี ดี พี ของประเทศนะคะแดงเนี่ยคือขนาดของการลงทุนนะคะประเทศไทยเนี่ยขนาดของการลงทุนก็เป็นจุดเล็กๆนิดเดียวนะคะลงทุนตรงนี้ได้มากเนี่ยมันก็สามารถสร้างคนสร้างเทคโนโลยีสร้างนวัตกรรมได้มากแล้วก็สามารถเอาไปใช้ในระยะยาวเหมือนที่พูดถึงเมื่อสักครู่ได้นะคะ
วัตกรรม ห้าพัน ล้านบาท คนที่คาดว่าจะได้รับเช่น บัณฑิตปริญญาตรี โท เอก หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นคน กำลังคนในหลักสูตร นอนดีกรี ไม่น้อยกว่า สองหมื่น
เรื่องสำคัญมากเลยนะคะกำลังคน ท่านก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานเยอะแยะเลย แล้วก็ที่ประชุมอธิการบดีของประเทศไทยมหาวิทยาลัย
ภารกิจการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ก็ช่วยอาจารย์ปัดนะครับ ดูแลหน่วยงานที่เป็นสถาบันด้านวิทยาศาสตร์นะฮะไปแล้วคนที่นั่นเขาอธิบายได้ดีมากนะว่าทำอะไรนะครับ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะครับ สวทชนะครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งก็ดูแลเรื่องของสารสนเทศน้ำนะครับจิสด้านะครับดูแลเรื่องสารสนเทศภูมิสารสนเทศด้านดาวเทียมนะครับ แล้วก็มีมีเมเจอร์นะฮะธรรมชาติที่จะต้องไปผลักดันหลายเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เพราะว่า
เราด้วยแล้วท่านก็ดูแลเรื่องการสื่อสารของบพคด้วยเนาะค่ะ ค่ะ จากที่อาจารย์ท่านมาความรู้มากมายงานวิจัยล้านเป็น เยอะมากๆเนี่ยจะทำยังไง ให้ คำแนะนำจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยแต่จะขออนุญาตเล่านิดนึงก่อนว่าแล้วในตัวจิ๊บเองมองยังไงรู้จักจิ๊บตอนที่อยู่ อี อี ซี นะคะ จิ๊บอยู่ อี อี ซี เนี่ย อี อี ซี มี อี อี ซี ผลักประเทศไทยให้โตไปข้างหน้าเป็นประเทศพัฒนาแล้ววัตถุประสงค์เหมือนกันเลยกับววนใช่ไหมคะแต่ อี อี ซี ทำ
ได้ผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง ต่างประเทศเขาไม่รับซื้อ เกษตรกรไทยรู้แล้วหรือยัง ซึ่งแสดงว่าผมทำเรื่องท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ ผมถามต่อไปอีกว่าณวันนี้ผมจะทำคาร์บอนสุทธิให้เป็นศูนย์ได้ยังไง
สกสวนะคะสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ บทบาทหน้าที่ของเราก็คือการส่งเสริมสนับสนุนและก็ขับเคลื่อน ระบบการพัฒนาวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะคะโดยที่การพัฒนาวิทยาศาสตร์ที่พูดถึงเนี่ยจริงๆหมายถึง สหวิทยาการนะคะทุกสาขาทั้งวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ศิลปกรรมนะคะแล้วก็นำชุดความรู้เหล่านี้นะคะในการผลิตเป็นเทคโนโลยีผลิตเป็นนวัตกรรมนะคะเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนประเทศนะคะเพราะฉะนั้นบทบาทสกสวมีหน้าที่ตั้งแต่การจะทำแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมของประเทศนะคะแล้วก็จัดสรรงบประมาณที่สอดคล้องกับ แผนของประเทศและแผนด้านววน นะคะววนคือวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะคะให้กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน่วยงานโดยประมาณนะคะที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะคะใช้งานวิจัย ใช้ความรู้ใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมไปใช้ในการขับเคลื่อนประเทศนะคะโดยหน่วยงานต่างๆก็จะมีภารกิจที่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นระบบเราอยากมองว่าสกสวทำหน้าที่เป็นหน่วยเชื่อมระบบ ของประเทศนะคะระบบการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการวิจัย ในมหาวิทยาลัยเป็นการพัฒนาวิทยาศาสตร์ของหน่วยงานในกระทรวงวิทยาศาสตร์เดิมหรือการพัฒนานวัตกรรมของ หน่วยงานต่างๆที่ปฏิบัติพันธกิจหน้าที่อยู่ประมาณ น่าจะประมาณสิบเอ็ดกว่ากระทรวงนะคะที่หน่วยงานของท่านเนี่ยก็ก็มารับงบประมาณนะคะจากกองทุนส่งเสริมววน นะคะซึ่งสกสวเนี่ยเป็นคนที่บริหารกองทุนส่งเสริมววนนะคะโดยมีบอร์ด คือคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเป็น บอร์ดที่กำหนดทิศทาง ของการ ใช้ การ งบประมาณจากกองทุนววน ไปลงทุนนะคะในการสร้างความรู้และนวัตกรรมให้กับประเทศนะคะก็จะดูว่าทิศทางของเรื่องนี้เนี่ยจะไปอย่างไรเราทำแผนขึ้นมาเราจัดสรรงบประมาณไปตาม เป้าหมายทิศทางนะคะแล้วเราก็จะมีกระบวนการที่ติดตามประเมินผลนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะรวมทั้งที่จะมีการหนุนเสริมก็คือการพัฒนาระบบววนการพัฒนามาตรการต่างๆเพื่อให้เกิดการเอื้อให้ภาคเอกชนนะคะได้เข้ามาลงทุนในด้าน วิจัยมากขึ้นในการพัฒนานวัตกรรมมากขึ้นนะคะ สนับสนุนให้ภาคประชาสังคมภาคส่วนต่างๆนะ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยได้ใช้ความรู้นวัตกรรมสนับสนุนให้ชาวบ้านนะคะองค์กรชาวบ้านการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยค่ะมีศักยภาพ ในการใช้ความรู้หรือแม้แต่สร้างความรู้ขึ้นมานะคะในการที่จะไปออกแบบนโยบายต่างๆของท่านนะคะเพราะฉะนั้นบทบาทของสกสวก็จะค่อนข้างกว้างนะคะแต่ว่าเราทำงานในเชิงระบบนะคะตั้งแต่การทำแผนการจัดสรรงบประมาณและการติดตามประเมินผลแล้วก็การทำให้หน่วยงานในระบบทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน่วยงานเนี่ยเก่งขึ้นเพื่อนำพา ประเทศไปสู่การพัฒนาด้วยความรู้และนวัตกรรมค่ะ
รบกวนท่านพูดถึงเรื่องของสัดส่วนการลงทุนทางด้านการวิจัยในภาพรวมนิดนึงครับว่าปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็เป้าหมายของสกสวเราจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้เราได้รับงบประมาณ จริงนะคะจากรัฐสภานะคะ งบประมาณแผ่นดินนะคะก็เฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีนะคะสำหรับการขับเคลื่อนทั้งด้านความสามารถในการแข่งขัน ทั้งในด้านการแก้ปัญหาสังคมแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะรวมทั้งการสร้างศักยภาพของประเทศเตรียมความพร้อมไปสู่อนาคตนะคะหมายความว่าต้องสร้างความรู้สร้างคนเตรียมเอาไว้นะคะในบทบาททั้งหมดเนี่ยค่ะเรามีงบประมาณปีละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งซึ่งก็ยังถือว่าไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่ามันจะใช้งบประมาณส่วนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไรนะคะเราก็จัดสรรงบประมาณแบ่งเป็นสามก้อนใหญ่ๆนะคะถ้าพูดในก้อนใหญ่เนี่ยก้อนแรกคือความสามารถในการแข่งขันเนี่ยประมาณสัก หนึ่งในสามนะคะก้อนที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการพัฒนาด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมก็ประมาณและพื้นที่นะคะก็อีกหนึ่งในสามแล้วก้อนที่สามเป็นการเตรียมการสู่อนาคตนะคะสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมสร้างคนสร้างศักยภาพของหน่วยงานในระบบของเราเนี่ยก็อีกประมาณหนึ่งในสามนะคะอันนี้ก็เป็นการจัดสัดส่วนแต่ในแต่ละด้านนะคะเช่นด้านความสามารถในการแข่งขันเราก็แบ่งเป็นประมาณแปดเรื่องใหญ่ๆนะคะก็เรื่องที่ได้รับความงบประมาณสูงสุดตอนนี้มันพิสูจน์แล้วด้วยประเทศไทยมีศักยภาพแล้วก็สามารถน่าจะทำได้ดีด้วยก็คือด้านการแพทย์นะคะการแพทย์และระบบสุขภาพนะคะอันนี้ก็ ในก็เป็นประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะที่เราจัดสรรงบประมาณลงไปด้านที่สองก็คือด้านเกษตรและอาหารนะคะก็ในงบประมาณที่ใกล้เคียงกันนะคะน้อยกว่าด้านการแพทย์เล็กน้อยด้านเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็แก้ปัญหาความยากจนก็ในงบประมาณที่ใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็ด้านการเตรียมกำลังคนอันนี้ก็เป็นสี่ก้อนใหญ่ที่เราจัดสรรลงไปนะคะจริงๆในแต่ละเรื่องก็จะมีรายละเอียดลงไปเพิ่มเติมนะคะซึ่งอาจจะได้มีการแถลงข่าวในเรื่องนี้ต่อไปนะคะที่ผ่านมาผลงานที่เป็นรูปธรรมมากก็คือในเรื่องของโควิดนะคะ จริงๆที่เราเห็น เรื่องของหน้ากากเรื่องของห้องความดันลบเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้การแพทย์ไทยใช้ได้โดย พึ่งตัวเองได้เนี่ยนะคะก็มาจากผลงานด้านววนอย่างชัดเจนนะคะซึ่งอันนั้นเราเป็นการดึง ตัวชุดความรู้นวัตกรรมที่มีอยู่แล้วก็มาหนุนเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์แล้วเอาไปใช้จริงในสถานที่ต่างๆนะคะอันนี้อันนี้ก็เห็นได้ว่า ก็ก็สะท้อนว่าจริงๆประเทศไทยมีศักยภาพด้านนี้อยู่สูงกว่าที่พวกเราคิดนะคะก็ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำงานนะคะว่าเราจะเอาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมไปใช้อย่างไรนะคะ เรื่องที่สองที่อาจจะพูดถึงกันมากๆคือเรื่อง อี วี แต่ อี วี เนี่ยเราก็มีการวิเคราะห์นะคะประเทศไทยในมุมของ รถไฟฟ้าอันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นรถเก๋งรถยนต์นั่งมันอาจจะมีตลาดอื่นๆแต่ในแง่ของรถไฟฟ้าที่อาจจะเป็นรถเพื่อการขนส่งปิกอัพอะไรต่างๆเนี่ยประเทศไทยก็ทำได้ดีแล้วเรามีมีศักยภาพตรงนี้นะคะรวมทั้งเรื่องของระบบแบตเตอรี่ซึ่งเราก็ให้ทุนสนับสนุนตรงนี้อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่ที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะด้านเกษตรอาหารตอนนี้เรามุ่งเน้นนะคะไปเรื่องเรื่อง Smart Farmers เนี่ยทุกท่านอาจจะทราบแล้วแต่ที่เป็นเรื่องใหม่ก็คืออาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารแห่งอนาคตนะคะ Future Food ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ functional food นะคะอาหารเฉพาะทางสำหรับเรื่องอาหารเพื่อทางการแพทย์อาหารเพื่อผู้สูงอายุนะคะหรือเป็นสารสกัดเกี่ยวกับเป็น ingredient เป็นวัตถุดิบในเรื่องของรสชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยผลิตอาหารได้เยอะก็จริงแต่ว่ามูลค่าสูงในลักษณะแบบนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยมีมากแล้วก็ส่งออกเป็นพื้นฐานไปซะเยอะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นพอเอา เรื่อง Future Food เข้ามาเป็นคอนเซปต์จับแล้วก็มีการสนับสนุนลงทุนด้านนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้ศักยภาพประเทศไทยที่จะดึง เรื่องอาหารจากพื้นฐานขึ้นมาเป็นอาหารที่มีมูลค่าสูงแล้วก็ส่งออกได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พยายามทำอยู่นะคะเรื่องสมุนไพรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เดิมเราก็ทำวิจัยไว้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าจากสมุนไพรที่จากฟาร์มนะคะจากเกษตรที่จะมีคุณภาพสูงขึ้นได้มาตรฐานมากขึ้นไปสู่การผลิตจริงเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราออกแบบแผนงานกันอยู่นะคะแล้วก็เริ่มสนับสนุนชัดเจนขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะก็มีการคัดเลือกว่าสมุนไพรหลักๆเมื่อเมื่อก่อนมีคัดไว้สิบสองแต่ว่าในการขยับไปข้างหน้าเนี่ยคงไม่ได้ลงทุนกระจายทั้งสิบสองนะคะก็มีการคัดเลือกว่าอะไรบ้างที่น่าสนใจเช่นเรามองเรื่องขิงนะคะเรื่องของฟ้าทะลายโจรอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะก็ก็จะมีตัวรายละเอียดของแต่ละ แต่ละชุดที่เราส่งเสริมและขับเคลื่อนไปนะคะส่วนเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนจริงๆเป็นเรื่องที่ทุกๆกระทรวงทำงานอยู่นะคะเราตระหนักในบทบาทของอวว่าเราไม่ใช่เป็นบทในของววนนะคะว่าเราไม่ใช่เป็นหน่วยงานฟังก์ชันหลัก ที่จะลงไปแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าเราได้ริเริ่มระบบบางอย่างซึ่งทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในการแก้ปัญหานะคะก็เช่นเรื่องของการ ใช้ฐานข้อมูลนะคะ ซึ่งก็มี พี แมป เป็นฐานข้อมูลอยู่แล้วแต่ใช้การลงไป verify เองด้วยนะคะว่าลงไปดูด้วยว่ามันก็จะมีบางกลุ่มที่อาจจะตกสำรวจอยู่นะคะทำฐานข้อมูลตรงนี้ให้มีความคมชัดขึ้นแล้วก็ส่งมอบฐานข้อมูลนี้ให้กับหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวข้องอยู่ไม่ว่าจะพม.หรือมหาดไทยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วก็เมื่อเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เราก็จะเห็นศักยภาพของคนในพื้นที่เห็นโอกาสแล้วก็เห็นข้อจำกัดนะคะก็จะดูว่า เพื่อจะยกระดับจริงนะคะจากข้อมูลเนี่ยไปสู่การที่มีนวัตกรรมให้เขาไปใช้ได้เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะต้องลงไปทำงานซ้อนอีกชั้นหนึ่งว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยนวัตกรรมที่มันควรจะลงไปเป็นอะไรนะคะเรื่องพื้นฐานหลายๆเรื่องที่ที่ตอนนี้ที่เห็นว่าเด่นมากก็คือเราสามารถดึงทุนทางวัฒนธรรมนะคะซึ่งอันนี้หน่วยบริหารจัดการทุนเชิงพื้นที่ก็ก็ทำอยู่เป็นต้นแบบที่ที่น่าสนใจเลยนะคะคำว่าทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าเป็นชิ้นๆแต่หมายความว่าการมีตลาดวัฒนธรรมขึ้นมานะคะแล้วทำให้เกิด ตลาดที่มันประสบความสำเร็จใหญ่ขึ้นเป็นความสนใจของคนในพื้นที่เองที่เห็นคุณค่าของพื้นที่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากข้างนอกเข้าไปด้วยนะคะเราก็พยายามพัฒนาโมเดลใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้นะคะในชุดเรื่องของ เศรษฐกิจฐานรากนะคะพร้อมๆกับการพัฒนาเรื่องของ เอส เอ็ม อี Startup ที่ เอ็น ไอ เอ ดูแลอยู่นะคะแล้วก็ Social Enterprise นะคะซึ่งเราก็ได้มีการอบรมกับมหาวิทยาลัยต่างๆให้เข้าใจ concept ของ Social Enterprise นะคะคือผู้ประกอบการผู้ประกอบการสังคมนะคะถ้ามหาวิทยาลัยจะสร้างนัก ผู้ประกอบการรุ่นใหม่จะสร้างผู้ประกอบการสังคมรุ่นใหม่ ควรจะต้องทำงานแบบไหนอย่างไรนะคะก็เป็นการทำงานเชื่อมประสาน เราเราใช้การวิจัยเป็นตัวเดินนะคะซึ่งก็จะไปเชื่อมกับทางฝั่งอุดมศึกษาที่จะเป็นผู้ผลิตบัณฑิตเองด้วยนะคะในลักษณะแบบนี้หรือการที่เราต้องทำให้ มี แรงงานทักษะสูงนะคะหรือนักวิจัยที่ทำงานกับภาคอุตสาหกรรมได้อันนี้ก็โจทย์จะอยู่ที่ฝั่งววนนะคะว่าเราจะมีโมเดลวิธีการทำงานอย่างไรเพื่อเชื่อมการทำงานของภาควิชาการกับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็สร้างและพัฒนาคนขึ้นมา บทบาทของววนเนี่ยเป็นบทบาทเน้นในเชิงการสร้างอะไรใหม่ๆและเป็น catalyst นะคะพอเราได้ระบบแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อไปเราก็คาดหวังว่าทางกระทรวงอวเองมหาวิทยาลัยเองที่เป็นผู้ผลิตบัณฑิตจริงเนี่ยก็จะรับโมเดลนี้ไปทำงานต่อหรือหน่วยงานต่างๆนะคะที่ทำงานอย่างเช่นทำเรื่องสังคมสูงวัยเรามีโมเดลที่น่าสนใจเช่น ที่แม่มอกโมเดลอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องจากนี้ไปก็จะต้องเป็นการขยับให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนั้นมาทำงานร่วมกันใกล้ชิดมากขึ้นให้เขาได้เห็นว่ามีนวัตกรรมอะไรบ้างที่เป็นไปได้แล้วก็ไปใช้ขยายผลต่อ แต่ไกลไปกว่านั้นก็คือการ redesign วิธีทำงานวิจัยนะคะแทนที่จะรอทำเสร็จแล้วค่อยไปหาคนใช้แปลว่าต้องตั้งเห็นโจทย์ตั้งแต่ต้นแล้วก็ดึงผู้ใช้ประโยชน์เข้ามาร่วมในการออกแบบและทำงานร่วมกันตั้งแต่ต้นอันนี้มันก็จะทำให้การขยายผลนี้ง่ายขึ้นนะคะการตั้งเป้าหมายการเห็นกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะไม่ใช่ว่ามอง เป็นโครงการรายโครงการไปแต่มองในภาพใหญ่แล้วในเชิงระบบแล้วเนี่ยมันจะต้องทำงานแบบไหนซึ่งสกสวเนี่ยก็จะไปทำวิจัยเชิงระบบนะคะ ด้วยนะคะเพื่อให้เห็นภาพใหญ่แล้ว พี เอ็ม ยู หน่วยบริหารจัดการทุนสามารถเอาระบบนี้ไปออกแบบการขับเคลื่อนต่อนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันค่ะมันก็พยายามทำในหลายๆส่วนที่อุดจุดอ่อนของระบบที่เป็นอยู่เพื่อให้เกิดการบูรณาการออกแบบอะไรที่มันมีความเป็นรูปธรรมแล้วพยายามทำเรียกว่า Impact Pathway นะกำลังชวนกันทำความเข้าใจกับหน่วยบริหารจัดการทุนว่าการสร้างเส้นทางไปสู่ผลกระทบนั้นนะคะมันจะควรจะต้องออกแบบถอยหลังอย่างไรต้องการข้อมูลอย่างไรสกสวก็พยายามสนับสนุนให้มันเกิดระบบข้อมูลเพื่อเอาไปใช้ในการออกแบบการทำงานซึ่งจริงๆข้อมูลที่ว่าเนี่ยมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือข้อมูลเกี่ยวกับระบบวิจัยซึ่งเรามีฐานข้อมูล เอ็น อาร์ ไอ เอส นะคะที่ทำงานร่วมกับวช.อยู่แต่ข้อมูลอีกส่วนที่สำคัญมากและประเทศไทยขาดคือข้อมูลเพื่อการพัฒนา นะคะตอนนี้เราก็กำลังคุยกับหลายหน่วยงานอยู่เช่นกันนะคะต้องคุยกับ สสสหรือคุยกับกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาว่าเราจะร่วมมือในการทำงานกันอย่างไรเพราะฉะนั้นตอนนี้ สามปีแรกเราใช้เวลากับการเซตระบบอยู่พอสมควรนะคะจากนี้ไปเนี่ยก็คือการทำงานร่วมกับกองทุนอื่นๆซึ่งมีงบประมาณมีเงินอยู่พอสมควรนะคะตอนนี้เราตั้งเป้าอย่างน้อยก็ที่ทำไปแล้วก็คือกองทุนพัฒนาการไฟฟ้าอันนี้แปลว่าเรื่องโจทย์เรื่องการพัฒนาไฟฟ้าเรื่อง สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยมาออกแบบร่วมกันกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะคะแล้วก็ใช้งานวิจัยเข้าไปทำงานไปเสริมนะคะเพราะฉะนั้นงานวิจัยมันก็จะไม่ซ้ำซ้อนเพราะเป็นคณะกรรมการชุดเดียวกันในเรื่องการในเรื่องไฟฟ้าในเรื่องพลังงานนะคะก็จะออกมาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งตอนนี้ที่กำลังคุยอยู่แล้วคงจะเห็นความร่วมมือในอนาคตใกล้ก็คือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาโจทย์เรื่องการศึกษาโจทย์ใหญ่มากแล้วก็กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาทำงานได้ดีนะคะแต่ว่ามันยังมีบริบทรอบข้างอีกเยอะที่ต้องการการขับเคลื่อน ชุดความรู้เข้าไปเช่นการทำงานกับผู้ปกครองการทำงานกับเครือข่ายแล้ว การที่จะหนุนเสริมต่อไปในการขับเคลื่อนไปสู่มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นผู้ผลิตครูและอยู่ในกระทรวงอวเงี้ยสกสวก็มองว่าเออเราจะเข้าไปเชื่อมยังไงนะคะมีกองทุนของกสศกับกองทุนของสกสวนี่จะมาทำงานร่วมกันยังไงเพื่อขับเคลื่อนเรื่องระบบการศึกษาของประเทศนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ ที่ที่สองที่เรากำลังทำคือกำลังตั้งเป้าว่าจะมีสักห้ากองทุนในปีนี้นะคะที่จะขับเคลื่อนงานร่วมกันก็จับเรื่องใหญ่ๆและเรื่องพลังงานเรื่องการศึกษานะคะแล้วก็ที่กำลังคุยอยู่ก็เรื่องสสสสนะคะก็เป็นเรื่องสุขภาวะของผู้คนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งในฝั่งอุตสาหกรรมก็คือสภาอุตสาหกรรม นะคะลงนามเรียบร้อยทำออกแบบโมเดลกันมาประมาณเกือบหนึ่งปีไปประมาณนะคะเพื่อให้เข้าที่ว่าเราจะขยับ กับสภาอุตสาหกรรมในเรื่องของการหนุนเสริมสตาร์ทอัพแล้วก็ เอส เอ็ม อี อย่างไรนะคะก็คาดว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากการใช้งบประมาณของกองทุนในการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นงบกองทุนก็ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่หน่วยงานต่างๆมีพลังอยู่เป็นหน่วยที่จะขับเคลื่อนได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า เราต้องสร้างเครือข่ายค่ะเรื่องเครือข่ายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและทำให้ทุกคนในเครือข่ายทุกหน่วยงานในเครือข่ายมีทิศทางร่วมกันนะคะแล้วก็มีศักยภาพในการขับเคลื่อนร่วมกันอันนั้นเป็นเป็นเป้าหมายในเชิง strategy ของการขับเคลื่อนนะคะจุดอ่อนเราก็ยังอยู่ที่เรื่องการสื่อสารนะคะอันนี้ก็คือต้องมาปิดจุดอ่อนเพราะเราก็อยากเห็นการสนับสนุนจากประชาชนนะคะ คิดว่าอันนั้นสำคัญมาก ทั้งจริงๆไม่ใช่หมายถึงในในแง่ของงบประมาณหรืออะไรแต่ว่าในแง่ที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า ความรู้ นวัตกรรมวิทยาศาสตร์พวกเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่จะไปช่วยเขาได้จริงนะอันนี้ก็ต้องกลับมาที่ศักยภาพของเราด้วยนะคะไม่ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆนะเราเองจะเก่งขึ้นได้ยังไงและจะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึง ผล